ตัวนี้เป็นไฟท้ายแต่งนะ ผิวนี่ด้านหน้าอันเนี้ยจับแล้วคืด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 อย่างนี้เลยอ่า มันเป็นไฟแต่งนะครับ แล้วก็ตัวชั้นฟิล์มน่าจะมีการเสื่อมสภาพ แบบ แบบมากๆ เสียงชัดๆ เย็บย้อยเย็บย้อย ก็ได้ขนาดนี้ครับสุดฝีมือละ นี่ แบบนี้เลย ประสบความสำเร็จในการฟื้นฟูนะครับ เดี๋ยวส่องให้ดูทั้งหมดเลยประมาณนี้นะ อ้าวเบรกหน่อยครับ เน่เห็นไหม ไม่งั้นเนี่ยทีแรกตรงส่วนที่เป็นไฟเบรกเนี่ยมองไม่เห็นเลย อืม โอเคสำหรับวันนี้ร้าน อัลติเมท ฝากงานไฟท้ายเคสนี้ไว้ให้นะครับ สนใจทักเข้ามาได้ ลองคุยกันเป็นเคสเคสไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ